ใครที่สายตาพร่ามัวใช้สายตาเยอะปวดตาตาเบลอตาพร่ามองไม่ชัดกด save คลิปนี้ไว้ดูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะนำอาหารบำรุงสายตามาฝากกันค่ะ ก่อนจะไปดูฝากกดใจกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ คือปวยเล้งค่ะ ซึ่งปวยเล้งเนี่ยจะมีวิตามิน A เพราะช่วยบำรุงสายตานะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟักทองนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงสายตา ช่วยป้องกันโรคกระจกตาแห้ง แล้วก็โรคตาฟางกลางคืนค่ะ 3 เก๋ากี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงสายตา ช่วยเรื่องการมองเห็นที่ถดถอยลง ต้อกระจก แล้วก็ช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุด้วยนะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นส้มนะคะ ช่วยป้องกันโรคตา เช่น อาการตามัว ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อมนะคะ อย่างที่ 5 นะคะ หลาย ๆ คนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบแต่มันมีประโยชน์มากนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศ จะช่วยกรองแสงที่เป็นอันตรายต่อดวงตานะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันโรคต้อกระจก แล้วก็ชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาด้วยค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันที่6นะคะคือมะเขือม่วง ซึ่งมะเขือม่วงนะคะ จะช่วยป้องกันโรคต้อกระจก ไม่ใช่โรคต้อกระจกนะคะ แล้วก็สายตาเสื่อมตาฟางตอนกลางคืน อันต่อไปนะคะก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ ช่วยบำรุงสายตาป้องกันโรคต้อกระจกด้วย แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ช่วยบำรุงสายตา ลดอัตราการเกิดโรคบริเวณจุดเหลืองในจอตานะคะ อย่างสุดท้ายนั่นก็คือเก๊กฮวยนะคะ จะเป็นทั้งเก๊กฮวยเหลืองหรือเก๊กฮวยขาวนะคะ ก็ช่วยบำรุงสายตาเหมือนกัน แล้วก็ทำให้สายตาเนี่ยมองเห็นชัดขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือลดอาการตาพร่ามัวด้วยค่ะ หากคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ฝากกดใจกด save คลิปกดติดตามกด repost ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ